เอาละครับกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ฮะเรากลับมาเจอหน้ากันอีกแล้วนะครับทุกคน ผมแบบ รอมานานแล้วฮะคือมันจอผมมันมีปัญหาเว้ยก็เลยเอาไปเคลมนะครับคือสักพักใหญ่เลยเกือบเดือนอะนะฮะแล้วแบบก่อนหน้านี้นะครับก็คือแบบ ผมไปทำภารกิจส่วนตัวมานะฮะเขาเรียกว่าภารกิจส่วนตัว นะครับทำมาค่อนข้างนานเลยนะแต่นี่คือผมกลับมาแล้วฮะทั้งนี่ กล้องเห็นไหมภาพชัดคมมากขึ้นนะครับคมชัดอะ แล้วแต่แสงอาจจะยังนะฮะแสงผมนี่ ไม่อยากเห็นหรอกมันอยู่ข้างหลังนะครับเป็น ตัวส่องแสงยังไม่ได้เปิดนะฮะแล้วก็ไมค์นี่ นะครับเสียงเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะเรื่องภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ภาพในเกมด้วยนะครับเป็นยังไงคอมเมนต์บอกนะผมได้ปรับแก้เรื่อยๆนะฮะวันนี้รู้สึกว่าปรับแก้หลายๆอย่างนะครับแต่อาจจะแบบบางคนอาจจะดูแล้วแสบตาหรือว่ายังไงคอมเมนต์บอกได้นะหรือว่าไม่ชัดนะครับผมคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวนักเตะแลกฟรีครับหลุยส์ซัวเรสฮะ ร่างกองหน้าเลยนี่ครับผมที่แกคือแบบโด่งดังอ่ะก็คือตำนานลิเวอร์พูลก็เรียกได้อ่ะแค่นั้นแหละของจริงนะครับ นี่ฮะ ตำนานลิเวอร์พูลตำนานบาร์ซ่าเรียกได้หรอวะน่าจะเรียกได้อยู่นะตำนานบาร์ซ่านะฮะ ซัวเรสนะครับนี่ตัน97เลยนะฮะ อายุ36ปีนะครับผมยังน้อยกว่าโดและเมสซี่อีกนะครับแต่ถ้านับเป็นช่วงนี้นะก็คือช่วงที่เขาค่อนข้างจะ drop ลงมาเยอะเลยนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ไมอามี่กับเมสซี่นะครับเพิ่งย้ายมาไม่นานนะครับผมก็เพื่อนเก่าน่ะเพื่อนสีอ่ะ นี่ครับเป็นสไตล์ forward นะครับ forward จะเป็นสไตล์แบบลงรับบอลต่ำนะครับทุกคนนะ และนี่ฮะ นี่หาช่องนะครับ94นะฮะการ control บอลรู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็ finishing 91ครับผมยิงคมนะฮะ heading ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็มีปั่นโค้งยิงฟรีคิกนะครับผม speed ไม่ค่อยโหดนะฮะแต่ speed ต้นพอมีนะครับพอใช้ได้นะ power kick 84ครับยิงก็ยิงโคมบอกก่อนนะฮะมีความแข็งด้วยนะครับ84นะฮะแล้วก็มี balance นะครับ91เอ้ยแจ๋วว่ะแต่ความฟิต73นะครับเพราะพี่แกก็อายุเริ่มเยอะแล้วนะครับผม และนี่ครับ high ฮะเท้าซ้ายนะครับ นี่มี skill ของบอล cut behind and turn นะครับ skill ยิงนะฮะเราเล้ง curler rising shot นะครับ automatic finishing นะฮะ first time shot นะครับอุ้ยครบครันนะสำหรับกองหน้านะครับผมถือว่า very good ผมบอกก่อนเลยสำหรับหลุยส์ ซัวเรสนะครับแต่สไตล์เขาอาจจะแบบลงมารับบอลต่ำเลยนะอาจจะ ไม่ค่อยถนัดสำหรับผมเท่าไหร่นะฮะแต่ผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าแลกมาคุ้มหรือเปล่านะครับนี่ศูนย์เกมนะยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผม นี่ครับถ้าใครอยากแลกนะครับแลกนี้นะครับกดมาที่รูปคนนะ ล่างขวานะครับ แล้วก็กดไปที่แพ็คนักเตะนะฮะที่ให้สุ่มแต่ week เนี่ยลากไปหลังสุดเลยนะครับนี่แพ็คนี้นะฮะคือแพ็คแรกดราก้อนบอลนะครับ แล้วบอลก็คือข้างบนไหนเห็นปะนี่เดี๋ยวกดให้ดูนะครับกดตรงนี้เลย นะฮะเห็นไหมนะครับบอลเราจะได้จากการเล่นนะครับ match pass ฟรีเนี่ยก็ได้หมดนะของผมมี5ดาว1อันนะฮะนี่ขอบจอมันจะไม่ถึงนะครับเพราะเป็น iPhone นะฮะ แล้วก็มี4ดาว5อันนะครับ3ดาว2อัน2ดาว0อันนะฮะแลกโซเลไปแล้วนะครับเหลือ1อันเดี๋ยวว่าจะแลกอีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ดูนะฮะอาจจะเป็นเปเป้แล้วก็ดารี่บินนะครับคิมิดผมไม่ค่อยอยากได้นะฮะคิมิดอาจจะแบบ เยอะไปแล้วครับตัวผมเนี่ยมีอยู่3ล่างมั้งเนี่ย ไปครับทุกคนนะเราไปลุยกันในเกมครับผม let's go ว่าโซเลเป็นยังไง
A few moments later.
มาแล้วครับทุกคนนะ เมื่อกี้ผมแบบแก้เรานิดหน่อยนะครับผมมา รับชมหลุยส์ซัวเรสกันนะครับ let's go โอ้ยซัวเรสผมไม่ได้ขึ้นนะ ซัวเรสผมขึ้นไม่ได้เอาฝากซัวเรสฮะซัวเรสตบนี่ไงแล้วแทงต่อครับ ผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าวะเมื่อกี้โดนดิเอาชิบหายแล้วโอเว่น ไมเคิลโอเว่น อะไรครับเว่นเฮ้ยเมสซี่ ทีมเขาโคตรโหดทุกคนผมบอกก่อนคือแบบ ตัวมีแต่พวก epic อะไรนะ Showtime เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ส่วนเล็กผมไม่เอาบอลเลย คือเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คืออย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้คือเกมแรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่า โซเลสจะโหดหรือเปล่านะฮะแต่ผมแลกมาแล้วนะจ๊ะ นี่แต่ขึ้นโมงได้นะครับ เอาแต่ส่งโมงให้เพื่อนไม่ตรงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะผ่านเกณฑ์สำหรับผมหรือเปล่านะ ต้องรอชมนะครับ โอ้ยทำอะไรน่ะ แทง ได้ฮะวิ่งลงรอแล้วผมเกียร์เป็นไว้ครับ แทงตรงนี้ฮะเบิ้ลมา แทงนี้ครับผม ชิบหายแล้วส่งให้โซเลสนะฮะไม่ได้ครับโดนตัดได้นะฮะ วิ่งรอเลยครับ
Uno de los jugadores más
แต่เขาไม่แทงก็
de ser defensor.
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแทงก่อนเบิ้ล1-2ฮะไปผมไปครับ
Estadística de sus
เกมไวครับเพื่อน
queda en evidencia que es un
โซเลสไปฮะโซเลสออกข้างครับผม
para este esquema.
ไม่ได้ครับ
Es el ejemplo
เห็นยืนรอปะเนี่ย
lateral moderno.
<laughs> ชิบหายแล้วมีคนหลุดนะโอเคครับ คือเราก็ตึงไงเราก็แม่นยำด้วยดิ ทีหนึ่งฮะโอ้ my god ฝากเพื่อนริมเส้นโซเลสเอามาหน่อย โซเลสครับยังบังไม่ได้ยิงเตะขาด้วยตัวทีนะพอดีเกเรฮะพอดีเกเรแล้วลูกเมื่อกี้ เกเรไปหน่อยนะครับ เกเรจัดเลยเมื่อกี้นี่ไง โจมฟ้าโซเลสครับผมโซเลสเข้าซ้ายฮะเข้าขวา ขออนุญาตหลอดม่วง โหยยิงไกลจัดลูกเนี้ย คือเราแบบยังไม่เคยเล่นนะครับเราก็ต้องจูนอะและอย่างหนึ่งผมไม่ถนัดสไตล์เขาเลยนะฮะ forward อะ ต้องพยายามค่อยๆเล่นนะครับว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ถึงดีที่สุดนะ เอาเท้าซ้ายมาเปิดดิ เท้าซ้ายมีใครเอ่ย ในทีมไม่มีเท้าซ้ายเยี่ยม ไปสูตรแม่งเลย สูตรแม่งเลยครับ เบนไหวโอ้โหเกะกะมากเลยโรดี้ คือยืนตรงไหนก็มีเต็มไปหมดอะแต่ยืนบังเฉย จะรู้อะ อะไรครับเอโต้ทำไม เอโต้ นี่เปิดแบบไม่มองด้วยนี่ก็มองแล้วไม่เปิด โซเลสไม่ตรงเพื่อน ไม่ควรเล่นจังหวะเดียว ส่งกลางหรือเปล่าจ้า สวัสดีจ้า มีคนวิ่งครับโซเลสฮะ แต่เห็นหนึ่งครับผมแทงต่อครับโอ้โห killer pass จัดและขออนุญาตหลอดม่วงม่วง แม่งจะหายแหล่ไม่หายแหล่ โซเลสคือแบบ sense เขาเรียกว่า ลูกเก๋าลูกเก๋านะฮะ ก็คือแบบมากประสบการณ์อะไรแบบนี้ได้ลูกเก๋านะฮะโซเลสอะ สูตรเดิมครับแต่มีคนยืนรอว่ะ เบนไว้เท้าซ้าย บอกได้ฮะขอเท้าขวาทีนึงได้ปะ ไม่ได้ครับผมไกลไปหน่อย โอ๊ยเป่าเฉย ถามจริงโล้น คือมันเป่าแบบมั่วซั่วมากครับลูกนี้ผมพูดจริง โอ้โหอย่างมั่วทุกคน คือบ้าจัดอันเนี้ย เป่าอย่างโกงอ่ะ
Guardando lo mejor para el final.
โอ้โห
Aceleró durante los últimos minutos
ผมอยากปรับให้มันเต็มจออ่ะทุกคนจริงๆอยากให้ทุกคนเห็นเต็มจอนะครับอันเนี้ย
de irse al descanso Que al rival
แต่ทุกคนเห็นไม่เต็มจอนะฮะ ไปครับทุกคนฮะตัดครึ่งหลังเลยครับผมไปครับเมืองไปละตัดพอดีฮะ โซเลสคือเกมแรกเล่นให้ทุกคนได้ดูว่ามันน่าแลกไหมอ่ะตัวเนี้ยถ้าพูดตามตรงเลย นี่ครับแต่ลองดูสูตรนี้นะฮะผ่านปะ ตัวนี้ถือว่าช้านะครับไม่มีความเร็วนะ สูตรนี้ยังไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าสูตรนี้ต้องมีความเร็วหน่อยนะครับ เอา งงหมดละ เพื่อนเกี่ยวหน่อยไม่มีใครเกี่ยวได้ฮะกลางไม่เห็น แทงครับผม มีคนไปพอดีผมเห็นอยู่เมื่อกี้ <laughs> เปิดมาเขายันตีกลับครับ เดอะบอยถึง ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยบังครับฝากฮะ ผมก็ตุกเฉยเลย เปิดโปรมา ใจเย็นครับทีมโหดแค่ไหนก็ขออนุญาตชิบหายละ โอ้ยโกผมเซฟแล้วบล็อกโทษทีนะเคลียร์ดิเพื่อนรออะไรอ่ะ รอซอสเหรอถามจริง ดูภาพช้าผมขอดูภาพช้าเลย คือมันเอ๋ออ่ะ ไม่ให้ดูอีก นี่เอ๋อจัดเป็นไรวะน่า บอลมาอยู่ตรงไหล่ 2-3 ที โคตรเอ๋อเลย โอ้เจ้าอ่ะโดนลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วผมก็ตกเฉยเลยนะ แม่ง เป้บอลดิ
El fútbol es un juego de errores y aciertos, ¿no?
โอ้โห เขาบอลหนักนะ บอลหนักนะครับสวัสดีครับเอโต้ เร็วก็จริงเหอะเจอกุนเด้ผมเก็บหมดอ่ะ กุนเด้ผมเก็บหมดไงบอกอยู่นะฮะ ไปครับง่ายๆครับ ตัวนี้ฮะตบมาโซเลสตบครับผม
Están perdiendo por un gol.
อย่าเยอะอย่าเยอะขอร้องอย่าเยอะอย่าเยอะดีแคไลท์เข้าซ้ายจานบัง บังอย่างแรงเมื่อกี้ อ่านนะครับ
Pero es el camino a seguir.
ตัวนู้นเยอะฮะต่อครับผมเยอะครับ
Es el único camino.
โซเลสเข้าขวาฮะโซเลสเข้าขวาจะหลอดม่วงๆนะครับ แต่ แก้ตัวดิเพื่อนแก้ตัวให้หน่อยดิ คือเมื่อกี้เอ็งเอ๋อมากเลยอยู่ตรงหลังคนเดียวอะ แทงอยู่นะครับผมว่ามีโอกาสแทงแล้วตบเข้ากลาง เขาเปิดว่ะ ผมเลี้ยงลายมานะฮะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเจอลูกนี้อีกแล้ว ลูกเอ๋ออะเขาเรียกว่าลูกเอ๋อทุกคน
Esto aplaude al arquero.
ลูกเอ๋อจริงเลยฮะ
Y no es para menos, ¿eh?
เอ๋อจัดอะ
Fue una respuesta soberbia.
ยังไงครับยังไง รอโขกทิ้งนะฮะ เอ๋ออีกแล้ว เน็ตเวทเปิดว่าแล้วตัวนู้น สวยไปฮะโซเลสทำทางครับผมไปครับ
De un arco
โซเลสมีคัตบีไฮแอนด์เทิร์น
tregua.
โอ้ชิบหายละ เลยเอาหน่อยเพื่อนเลยเอาหน่อย โซเลสแม่งส่งได้แอสซิสเฉย จะรู้อ่ะ จะรู้ว่าจริงลูกเนี้ย ขออนุญาตครับเป็นตัวเลยฮะ เอาลุงรูมาแทนหน่อย โซเลสผมไม่เปลี่ยนออกนะก็เอาเป็นให้เป็นเกมของโซเลสเองเลยนะฮะเกมเนี้ย คือเปลี่ยนเกมบุกมาหมดเลยนะครับเราไม่มีเกมรับเกมรับตัวนึงก็ดี เอาใครดีวะ ปาเดเฟนดีกว่านะฮะ รูดิเกอร์หมดแล้วนี่ครับผม ปาเดเฟนร่างนี้เป็นร่างเดอะหอยเยอร์นะแต่มีความเร็วที่91อ่ะ ตึงไหมล่ะไปคิดดู โคตรโหดอ่ะ นะครับ
Nada que hacer para el arquero.
มาฮะ ยังไงจูดเอาโดนนะ โหจับบอลจูดเอ้ย
Inyección de energía.
แม่ง
Suficiente para llevarse los
แล้วชิงยูโรเองยังยิงให้อยู่เลยนะเว้ย โอ้โหหลุดแบบงงๆแต่โทษทีโกผมงงกว่า โกผมเซฟจัดอะ คือทีมเขาโหดจริงอันเนี้ยพูดจริงเลยไม่จริงนังเลย ขอแม่นๆเจอราด ไม่แม่นหรอถามจริง เจอราดมีแม่นกว่านี้ไหมคือแบบขอแบบมุมสามเหลี่ยมมุมฉากอะนะ
La última oportunidad.
คมๆเหมือนนะมีปะ ขอโดนหน่อยดิ ขอแบบแน่นๆน่ะ หนึ่งจี้นะฮะฟาเดเฟน เขาดักเยอะนะครับนี่เขาดักเยอะ เขาดักเยอะฮะทุกคนตบมาฟาเดเฟนนะฮะ นี่ที่80ครับผมตบนี้ครับนี่แล้วเขาพูดแล้วโดนผมชิงหมดอะโดนผมชิงหมดเอ้า โอ้โหถามจริงเถอะเพื่อน love เพื่อน love ถามจริงเถอะ ขี้
Firmaría el empate todavía.
โอ้ล้ำแบบโคตรน้อยเลย
Más.
โซเลสคือแบบแทงให้โคตรสวยอะเปดี้คือแบบวิ่งสอดสวยเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ โซเลสแบบเป็นสไตล์แบบนี่ไงลงเอาบอลผมบอกอยู่นะฮะ โอ้โหเสียดายเลยทุกคน ส่งผิดตัวเนี่ยที่มาละอ่านกลางดิสวย โซเลสแทงไปไปเพื่อนวิ่งแล้ว พาวเมอร์ขอหน่อยเหอะว่ะ ซ้ำได้ไหม fake shot กด fake shot ไม่ทัน โอ้ย2 ทีแล้วเพื่อน2 ทีแล้วผมพูดจริง
Remate. Si convertía, estaríamos hablando de un golazo.
คนหนึ่งคนหนึ่งอย่าโดน ฝากไว ขอฮะ ยังไงก็แทง 100% สวยเพื่อน แก้เลยให้แก้ผมเลยแก้ผมเลย โอเคฮะ ลูกเดียวทันปะวะถ้าผมขึ้นไปผมส่งพลาดจบเลยนะครับแม่งเป่าเลยไอ้โลนอะ คือมันแม่งกาเป่าอยู่แล้วนะฮะ ผมหาตัวส่งก่อน โอ้โหมันเป่าไวชิบเป่งเลย โอ้โห เฮ้ยผมแทงยังสวยหลายลูกด้วยเกมเนี้ย แม่งมีโอกาสได้ยิงลูกเดียวฮะตอนต้นเกมนี่ครับตัวเลสอะ นะดูทีมเขาดูทีมเขาเอา ดูดิ แต่เติมจัดอะคือแบบเทพทูอะของเท่เขาเนี่ย เนี่ยทีมค่อนข้างโหดนะครับ เฮ้ย เห็นในร่างไหนวะผมจำไม่ได้ร่างเก่ากึกเลยปะ นานนะนานค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับเทนร่างเนี้ย
Como dicen algunos,
นี่ผมปรับ volume ให้ดู
no podés ganar.
ถ้าเราเนี่ยเราจะพูดดังขึ้นนะครับแต่เสียงก็จะได้ยินไกลขึ้นนะสมมุติว่าผมไปอยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยก็จะได้ยินนะฮะ
Rescatar.
ไม่รู้จะปรับยังไงดีนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจครับของที่ได้มาใหม่ งงอยู่ เนี่ยทีมเขาโหดมากเลยนะครับแต่ดูทีมผมดิ ไมเนสโคตร safe อะโทษทีนะฮะคือ AI แม่งดีจัดอะไมเนสอะ AI ตึงจริงครับผม แล้วโซเลสคือ 7.0 ไงก็แค่นั้นแหละ เลยเอาผมยิงโคตรคมอะ ถ้าผมยิงคมกว่านี้นะได้หลายลูกแล้วจริงลูกแบบ นั้นอะผมเสียดายมากเลยแม่งล้ำหน้านิดเดียวฮะโคตรเสียดายครับผม โอ้ยเซ็ง นี่ครับทุกคนนะโซเลสถือว่าก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับกองหน้านะแต่เป็นกองหน้าต้องยืนคู่อ่ะยืนเดี่ยวไม่ผมว่าจะเป็นฟอลหน้า เกินไปนะครับยืนเดี่ยวเนี่ย แนะนำยืนคู่นะแต่ถ้าเรามีโค้งๆ2ตัวหรือว่าปีกกับเด็ดจริงๆอ่ะเอามายืนหน้า คอยเก็บบอลได้อยู่นะฮะเก็บบอลนะแล้วก็แบบคอยเบิ้ลกับกองกลางทะลุหรือว่าแทงออกข้างนะครับผม ถ้าข้างเราจี้จริงๆนะสมมติข้างเป็นบิดโคเลอร์นะบิดโคเลอร์ก็คือแบบ พิงแบบเราได้พักบอลเนี่ยปุ๊บแล้วแทงออกข้างให้บิดวิ่งเนี่ย บิดตบเข้าในปั่นโค้งๆมีโอกาสเข้าอยู่นะ ถือว่าได้นะฮะพักบอลได้ดีนะฮะแล้วก็เป็นตัวเก็บบอลแล้วก็ส่งบอลค่อนข้างจะฉลาดนะฮะคล้ายๆแบบ ทรงมีประสบการณ์นะครับ ก็โอเคฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคสำหรับผมนะครับแลกมาถือว่าไม่แย่นะฮะ แต่ถ้าใครแบบอยากเล่นแบบทรงบูบูทรงเพชฌฆาตแบบต้องการหาประตูเลยนะก็ไม่เหมาะนะครับเพราะว่าพี่แกเป็นสไตล์ forward นะครับไม่ใช่ goal poacher ที่แบบจะล่าตาข่ายอย่างเดียวนะฮะ โอเคครับทุกคนนะหากคลิปนี้เป็นสาระต่อคนดูนะครับหรือคนดูชอบนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะสปอนเซอร์เข้ากันได้นะจ๊ะ แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้โห